เมืองทอง ยูไนเต็ดเปิดตัวแข้งใหม่ ฌอง-โคล้ด บีลลง เปิดสถิติเด็ดดวลลิเวอร์พูล เมืองทอง ยูไนเต็ดเปิดตัว ฌอง-โคล้ด บีลลง กองหลังดีกรีทีมชาติแคเมอรูนเข้าสู่รังธันเดอร์โดมสเตเดียมอย่างเป็นทางการถือเป็นนักเตะใหม่รายที่สี่ที่ทัพกิเลนผยองเสริมเข้ามาเพื่อเตรียมล่าความสำเร็จซีซั่นใหม่ สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ที่กำลังจะมาถึง หลังจากที่เมืองทองยูไนเต็ดอดีตแชมป์ไทยลีกสี่สมัยจัดการเปิดตัวผู้เล่นไปสามคนประกอบด้วยทิสตองโดแบ็คขวาดีกรีทีมชาติไทยและสองฟูลแบ็กซ้ายอย่างเจ้าแจ๋วสุวิทย์ไปพรมลาและณัฐวัฒน์ ทัวบ้านสงเพื่อเตรียมความพร้อมในการสู้ศึกซีซั่นใหม่ที่จะเริ่มเปิดฉากฟาดแข้งในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ล่าสุดเมื่อวันที่ สาม กรกฎาคมที่ผ่านมาเมืองทองยูไนเต็ดทำการเปิดตัวนักเตะคนใหม่นั่นคือฌอง-โคล้ด บีลลงเซนเตอร์ฮาล์ฟคนใหม่ดีกรีทีมชาติแคเมอรูนเข้ามาร่วมในทีมธันเดอร์โดมสเตเดียมอย่างเป็นทางการหลังก่อนหน้านี้ทัพกิเลนผยองเสียสองกองหลังออกจากทีมไปหลังหมดสัญญาทั้งลูคัสโฮชาและเยสเปอร์นีโฮม
กับ
สำหรับฌอง-โคล้ด บีลลงเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเก้า ปีผ่านประสบการณ์การค้าแข้งมามากมายในยุโรปโดยทีมล่าสุดก่อนย้ายมาเล่นให้กับเมืองทองยูไนเต็ดคือ ซี เอฟ อาร์ คูชสโมสรในลีกสูงสุดของประเทศโรมาเนีย ทั้งนี้บีลลงเจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เซนติเมตรเคยเล่นให้กับมาริบอร์สโมสรเบอร์หนึ่งของสโลวีเนียในฤดูกาล สองพันสิบเจ็ดถึงสองพันสิบแปด ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มและเผชิญหน้ากับหงส์แดงลิเวอร์พูลยุคที่มีทั้งโมฮัมเหม็ดซาลาห์และโรเบโตฟีมิโนก่อนฝากสถิติเคลียร์บอลทิ้งได้ถึง สิบสอง ครั้งในการเยือนแอนฟิลด์ซึ่งเป็นตัวเลขที่มากที่สุดของแชมเปี้ยนลีกแมตช์เดย์ที่สี่ในรอบแบ่งกลุ่มปีนั้นด้วยแม้ที่สุดแล้วจะถูกหงส์แดงอัดไป สามต่อศูนย์ ก็ตามขณะที่ผลงานในระดับทีมชาติแคเมอรูนบีลลงเพิ่งติดทีมชาติแคเมอรูนเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งถือว่ายังใหม่พอสมควรสำหรับทัพหมอผีซึ่งทำให้ได้เล่นร่วมกับนักเตะดังอย่างอังเดฟังซัมโบองกิซากองกลางนาโปลีชุดแชมป์กันโซเซเรีย สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม เอริกมักซิมชูโปโมติงศูนย์หน้าบาเยิร์นมิวนิกและเอริกโอนานาผู้รักษาประตูของอินเตอร์มิลาน ของมันต้องมี box set ชนาธิปราคา หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท หมดเกลี้ยงในไม่ถึง สอง ชั่วโมง บีจี ปทุมยูไนเต็ด อดีตแชมป์ไทยลีกหนึ่งสมัย ทำการเปิดขายเสื้อของชนาธิปสรงกระสินธ์ชุด box set สุดพิเศษ ชนาธิป Executive Box Set วี หนึ่ง Limited Edition ก่อนแฟนบอลสนใจสั่งซื้อจนหมดในเวลาไม่นาน หลังจากทัพเดอะแรบบิททุ่มทุนประมาณ เจ็ดสิบ ล้านบาทคว้าดาวเตะวัยย่าง สามสิบ ปี อย่างชนาธิปสรงกระสินธ์คัมแบ็กสู่ไทยลีกเป็นครั้งแรกในรอบ หก ปี ซึ่งช่วยจุดกระแสความนิยมให้คนสนใจฟุตบอลไทย และสโมสร บีจี ปทุมยูไนเต็ดเป็นจำนวนมาก ล่าสุด บีจี ปทุมยูไนเต็ดได้มีการเปิดขาย box set ชุดพิเศษ เอาใจแฟนๆของชนาธิป เปิดจอง box set สุดพิเศษ ที่มีเพียง สิบแปด ชุดเท่านั้น ซึ่งความพิเศษของ box set ดังกล่าวมีดังนี้ เสื้อ บี จี พี ยู สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ Home Jersey สีน้ำเงิน Away Jersey สีขาว Third Jersey สีแดง พิเศษโลโก้สิงห์จำนวน สาม ตัว full flex พร้อมลายเซ็นเจชนาธิปบนเสื้อทุกตัว นาฬิกา G-Shock รุ่น จี เอ เจ็ดร้อย ซี เอ สอง เอ ดี อาร์ ดีไซน์พิเศษ Limited Edition ชนาธิป บี จี พี ยู จำนวนหนึ่งเรือน Certificate of Authenticity ของสโมสร โดยของทั้งหมดบรรจุในกล่องไม้ บี จี พี ยู ด้านข้างยิงเลเซอร์ชนาธิป สิบแปด พร้อม run number ทุกกล่อง นอกจากนี้ยังได้รับสิทธิพิเศษในการเข้าร่วมกิจกรรม Meet and Greet with J ในวันเสาร์ที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นบัตรเข้าร่วมงานจำนวน สองท่าน และโอกาสสุดพิเศษในการถ่ายรูปร่วมกับเจชนาธิปหนึ่งรูป ทั้งนี้หลังจาก บีจี ปทุมยูไนเต็ดประกาศขาย box set ชนาธิปไปได้ไม่นาน ปรากฏได้รับความสนใจจากแฟนบอลจำนวนมาก และขายหมดไปภายในเวลาไม่ถึง สอง ชั่วโมง